โอกาสนี้ บรรดาท่านทั้งหลาย ได้นมัสการพระรัตนตรัยแล้ว ต่อไปพยายามรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่พูดอยู่ ถ้าท่านทั้งหลายฟังเสียงรู้เรื่องทุกคำ นั่นก็แสดงว่าจิตท่านเป็นสมาธิเวลานี้เรากำหนดจิตฟังเสียง ถ้าเราตั้งใจกำหนดจิตฟังเสียงหูได้ยินเสียงตลอดเป็นสมาธิจิต แล้วก็ขณะที่ฟังรู้เรื่องอยู่นั่นถ้าใช้ปัญญาคิดตามเป็นวิปัสสนาญาณ นี่ผลของการปฏิบัติก็ต้องอาศัยอาการสองประการร่วมกันคือทั้งสมาธิและวิปัสสนา สำหรับวันนี้ ก็จะได้พูด ถึงศรัทธาจริต แต่ได้ว่าสำหรับกรรมฐานที่เป็นสมถะภาวนา ในด้านศรัทธาจริตเราได้พูดกันมาจบแล้วเมื่อคืนนี้ถึงเทวตานุสติกรรมฐาน สำหรับวันนี้ก็จะพูดด้านศรัทธาจริตในด้านวิปัสสนาญาณ ว่าการฝึกกรรมฐาน6อย่าง ในกรรมฐานเป็นเครื่องสนับสนุน ศรัทธาจริต ถ้าเราทำกันได้จริงๆแม้แต่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ทำให้จิตชุ่มชื่นมีความเบิกบานมีธรรมปีติมีจิตเป็นสมาธิพอสมควร เมื่อจิตมีอารมณ์สมควรแล้วต่อนนี้ไปก็เป็นการเจริญวิปัสสนาญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักปฏิบัติที่หนักไปด้วยศรัทธา เรียกว่าศรัทธาจริต ความจริงจริตนี้ได้เปรียบจริตอื่นทั้งหมด เพราะว่าเป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลได้ง่ายเพราะมีความเชื่ออยู่เป็นประจำ แต่ความเชื่อนี้ก็ต้องมีขอบเขตถ้าเชื่อส่งเดชก็เป็นผลร้าย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำในเบื้องต้น ให้ใช้ปัญญาพิจารณาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณศีลคุณทานความดีของเทวดา คือธรรมะที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาเป็นการชักจูงอารมณ์ของความเชื่อให้เข้าแนวจุดของความดี นี้ถ้าเราใช้อารมณ์จิตเป็นสมาธิสร้างความเชื่อความตั้งมั่นไม่สงสัย ในคุณธรรมทั้งหกประการแล้วเราก็มาพิจารณาต่อไปทางด้านอริยสัจ เราจะยกอะไรขึ้นเป็นบาท ยกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นเป็นปฐม คือเอาสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี สรีระร่างกายของเทวของพระอรหันต์ก็ดีสังฆานุสติ แล้วก็ คุณศีลคุณของทานและความเป็นเทวดาก็ดีแล้วขึ้นเป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าภาราหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งหลายห้านี้เป็นภาระอันหนัก ที่ในหนึ่งที่กล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาตเป็นต้น ที่แปลเป็นใจความว่าความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ นี่เราก็มานั่งนึกจริงไหม ขันธ์ห้าของใครบ้างที่ไม่มีความทุกข์ คนธรรมดาสามัญอย่างเราก็ไม่ต้องพูดถึง ถ้าฆราวาสก็คนที่มีบุญบารมีเป็นพิเศษนั่นก็คือพระมหากษัตริย์ เรามองดูความจริงของพระมหากษัตริย์ท่านมีทุกข์ไหม เราอาจจะไม่มองเห็นทุกข์ในใจของพระมหากษัตริย์ในสิ่งที่พระองค์ต้องรับภาระทั่วประเทศ แต่ถ้าว่ากิจประจำของพระองค์ก็มี คือหนึ่ง พระมหากษัตริย์มีความแก่เป็น สองพระมหากษัตริย์ก็มีอาการป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกัน สามพระมหากษัตริย์ก็มีอารมณ์ขัดข้องในความประสงค์พระองค์ที่พึงปรารถนาเหมือนกัน สี่พระมหากษัตริย์ก็มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจคือพ่อตายแม่ตายปู่ตายย่าตาย ลูกตายหลานตายญาติตายเพื่อนตาย เป็นสิ่งที่รักที่ชอบใจแม้แต่วัตถุก็มีอาการต้องพลัดพรากจากกันไปเหมือนกัน และในที่สุดพระองค์เองก็ต้องสวรรคต นี่เราเคยได้ยินกันมาแล้วมากว่าพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยนับตั้งแต่โบราณกาลมา นับรัชกาลไม่ถ้วน ที่เรารู้กันทางประวัติศาสตร์แต่มันน้อยเกินไป แต่ที่เราไม่รู้จักประวัติศาสตร์ไม่จารึกนั่นก็มีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานคร พระมหากษัตริย์ทรงสวรรคตไปแล้วถึง8พระองค์ นี่เป็นอันว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนที่มีบารมีสูงสุดเช่นพระมหากษัตริย์ ก็ต้องพบกับความทุกข์คือชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ต้องบริหารร่างกายมีการปวดอุจจาระปัสสาวะ มีความหิวความกระหายป่วยไข้ไม่สบายกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ แล้วก็มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายเป็นที่สุด นี่เราจะเห็นได้ว่าพระมหากษัตริย์ก็มีทุกข์ตอนนี้บางทีเราจะนึกว่าพระมหากษัตริย์นี่ <coughs> เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ว่าเป็นบุคคลที่มีบุญญาธิการมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองหน่อยก็เป็นพระมหากษัตริย์ <coughs> ก็จะต้องมาพบกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราไปดูร่างกายของพระพุทธเจ้าบ้างมีทุกข์ไหม พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ เพราะว่าพระองค์เห็นทุกข์พระองค์จึงสละราชสมบัติออกบวช ในสมัยที่พระองค์ทรงเสด็จประพาสพระราชอุทยาน ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ทรงเห็นเทวดาแสดงภาพเห็นเด็กอ่อนเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บ เห็นคนตายแล้วก็เห็นสมณะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้ปัญญาพิจารณาในสมัยนั้นยังเป็นสิทธัตถราชกุมาร ว่าโอ๋หนอสภาพของคนเราไม่คงที่เป็นเด็กก็ดี พอเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ดี เป็นคนแก่นี่งกงกเงินร่างกายซูบผอม ร่างกายเหี่ยวแห้งอิดโรยหูตาหูฝ้าตาฟางหลังโกงทำอะไรไม่ถนัด องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์เห็นว่าการเกิดนี่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แล้วต่อมาก็ไม่เห็นคนตายว่าอนิจจาเอ๋ย เราไปคบประงมร่างกายมานานคิดว่ามันจะมีสุขตอนที่สุด มันก็ตาย เมื่อมันตายแล้วสิ่งที่พึ่งอะไรก็ไม่มีอีก นี่ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นสมณะคือพระที่เทวดาแสดงให้ปรากฏ องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงพอใจ ว่าสมณวิสัยเป็นจุดสงบ เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุข เพราะว่าสมณะไม่มีทรัพย์สิน สมณะไม่มีอาชีพ สมณะไม่มีสมบัติใดๆเป็นเครื่องห่วง เห็นสมณะวิสัยที่ได้ชนะกล่าวว่าท่านผู้นี้ละจากอาการของความโลภไปแล้วความโกรธความหลงไม่มีแล้ว ตัดเยื่อใยในโลก ทำจิตห่างจากโลกคือพ้นจากสภาวะของโลกมีความสุข ตอนนี้เองพระสมเด็จพระมหา สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชื่นใจว่าความเป็นสมณะนี่ดีหนอแล ตั้งใจพอใจในสมณะในวันนั้นเอง พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกลับจากพระราชอุทยาน ทรงทราบข่าวสารว่าเวลานี้พระนางพิมพาราชเทวี ซึ่งเป็นเอกอัครมเหสีคลอดพระราชโอรสองค์แรก เมื่อได้ทราบข่าวก็คิดว่าอันบ่วงใหญ่มันเกิดขึ้นกับเราเสียแล้ว แต่เราจะต้องหาทางตัดบ่วงใหญ่ไปให้ได้ ถ้าเรายังติดบ่วงใหญ่นี้เมื่อไรเราก็เต็มไปด้วยความทุกข์ พระองค์ก็ทรงคิดว่าสิ่งใดที่มันมีความเกิดขึ้นมันก็ต้องมีการสลายตัว ทำอันใดที่ทำให้เราเกิดได้ก็ทำอันนั้นก็ต้องมีธรรมที่ทำให้เราเกิดไม่ได้มันต้องมีเป็นของคู่กัน เหมือนกับมีมืดมันก็มีสว่าง ฉะนั้นในเวลากลางคืนวันนั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรมจึงเสด็จออกสู่มหาภิเนษกรม นี่เราก็มาดูขันธ์ห้าของพระพุทธเจ้าเป็นทุกข์ ท่านกว่าจะเป็นเด็กก็จะทิ้งความเป็นผู้ใหญ่ก็ประสบอาการต่างๆที่เราจะไม่พูดกัน พอมาเป็นองค์สมเด็จพระภัควันบรมศาสดาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่เป็นอัจฉริยะบุคคล เป็นผู้มีคุณธรรมสูงสุดกว่ามนุษย์เทวดาและพรหมทั้งหมด ในไตรภพไม่มีใครเสมอเหมือน พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าขันธ์ห้าของพระองค์มันก็เสื่อมมันแก่ลงไปทุกวัน มันเต็มไปด้วยอาการของความทุกข์ เราจะเห็นว่าพระพุทธร่างกายมีความทุกข์ในเมื่อพระพุทธเจ้าอยู่สุขวิหาร เมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธบริษัทไปชั่วระยะหนึ่ง เห็นว่าร่างกายเปรี้ยเพลียเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงอยู่สุขวิหาร7 วัน หรือ15 วัน ใน7 วันหรือ15 วันนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันจะไม่ยอมให้ใครพบเป็นอันขาดอยู่ในถ้ำแต่พระองค์เดียว มีพระอานนท์นั่งเฝ้าหน้าถ้ำกันคนเข้าหา พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงไปพักผ่อนอิริยาบถคือให้เราพักร่างกายให้คลายจากความเหนื่อยความเพลีย เนี่ยการเหนื่อยการเพลียขององค์มันก็เป็นตัวทุกข์ มันไม่ใช่ตัวสุข มันเป็นเหตุให้ไม่สบายกายไม่สบายใจ และต่อมาในบางโอกาสองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงป่วยเหมือนกัน เราจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระทรงทันมีหมอชีวโกมารภัจเป็นหมอประจำพระองค์เป็นหมอที่มีความสำคัญมาก คือถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระประชวรเมื่อไร หมอชีวโกมารภัจจัดยาขนานเดียวถวายจะหายทันที แต่มาในตอนท้ายสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระชินสีห์แก่มากถึงมีอายุถึง80จะทรงไม่ไหวขณะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงปลงอายุสังขาร ในวันกลางเดือนสาม ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอีก3 เดือน เราจะนิพพานในระหว่างนางรางทั้งคู่แห่งเมืองกุสินารามหานคร ขณะนั้นปรากฏว่าร่างกายขององค์สมเด็จพระชินวรทรุดโทรมลงมาก ผิวกายเศร้าหมองร่างกายสูบซีด หมอชีวกุมารภัจ ถามองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ว่าเป็นโรคอะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงตอบ เพราะพระองค์ทรงทราบแล้วว่าอีก3 เดือนจะตาย จะนิพพาน กินยาเท่าไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์ หมอชีวกุมารภัจจึงได้ทำยาขนาดหนึ่งเป็นการพิสูจน์โรค ถวายพระพุทธเจ้า1 เม็ดแต่พระองค์ทรงคว่ำพระหัตถ์ไม่ยอมรับ หมอชีวกเสียใจ จึงได้นำยานั้นไปใส่ไว้ในบ่อน้ำด้วยอำนาจพระบุญญาธิการทำให้น้ำในบ่อฟูขึ้นมาถึงปากบ่อเป็นน่าอัศจรรย์ ต่อเมื่อครบกำหนด90 วันองค์สมเด็จพระทรงทันคือวันกลางเดือนเสียกลางเดือน6ร่างกายของพระองค์ทรงทรุดโทรมมากเป็นผิดปกติ แต่ว่าตั้งใจจะไปเมืองกุสินารามหานครจึงเดินทางจากปาวารเจดีย์ ระยะทางเส้นนี้มีความไกลถึง60 โยชน์ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำพระสงฆ์ทั้งหลาย จะไปกุสินารามหานคร พอไปถึงระหว่างกลางองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกพระอานนท์ว่าอนันทะดูก่อนอานนท์ เธอจงปูสังฆติเวลานี้ตถาคตเหนื่อยอ่อนเหลือเกิน มันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ความจริงในสมัยก่อนนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะเดินวันละ200 300ไม่รู้ถึง300 โยชน์ไม่มีความหมาย เพราะสุรเสียงขององค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสแผ่วเบาพระอานนท์น้ำตาไหลพราก สงสารองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าคำว่าลำบากคำว่าเหนื่อยพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัส แต่ว่าวันนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคบอกว่าเหนื่อยต้องนั่งพักระหว่างทาง นี่ท่านเห็นไหมว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าก็มีทุกข์มันเป็นอนิจจังเหมือนกัน แล้วก็เป็นทุกขังเหมือนกันแต่ว่าจิตใจของท่านวางร่างกายเสีย ตอนนี้วันนั้นพระพุทธเจ้าทรงมีความกระหายน้ำจึงได้ให้พระอานนท์ไปตักน้ำมาถวาย นี่ก็จะไม่ขอกล่าวกฎของกรรม มาดื่มน้ำแล้วองค์สมเด็จพระทรงทันก็เสด็จไปสู่กรุงกบิณฑบาตกรุง กุสินารามหานครไปพักบ้านนายจุน นายจุนจึงทำพระกยาหารถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงเสวยแล้วโรคขันธิกาพาธก็เกิด คือความจริงร่างกายทรุดโทรมไปมากแล้ว ผิวกายเหี่ยวแห้งมาก ผิวกายนั้นทรุดโทรมเศร้าหมองร่างกายซูบผอมผิดปกติ เมื่อในจุนถวายอาหารนะมื้อสุดท้ายพระองค์จะนิพพานแล้วก็เกิดโรคขันธิกาพาธ โรคขันธิกาพาธเนี่ยก็ถือถ่ายเป็นโลหิตนั่นเอง หมอไทยเขาเรียกหมอโบราณเรียกโรคลงแดง คือถ่ายออกมาเป็นโลหิตสดๆแสดงว่าอวัยวะภายในมันเต็มที่ แต่องค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงทน อดกลั้นใช้ อธิวาทนขันติอดกลั้นเต็มที่ไม่จิตใจไม่ยอม แพ้ต่อทุกขเวทนา แสดงพระธรรมเทศนาโปรดสุภัททะปริพาชกจนได้เป็นอรหันต์ ในวันใกล้ล่วงองค์สมเด็จพระทรงไทยก็ทรงเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ท่าปรินิพพาน นี่การเจริญพระกรรมฐานในด้านอริยสัจ เราจะเห็นความทุกข์ ถ้ามองทุกข์ของเราไม่เห็นก็ไปมองทุกข์ของพระพุทธเจ้าในร่างกายท่านบอกชาติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์คือขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ แต่ว่ารู้มีขันธ์ห้าทำให้ใจเป็นทุกข์ถ้าใจเราห่วงขันธ์ห้า ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะนำว่าถ้าเรายังยึดถือขันธ์ห้าขันธ์ห้าอยู่เพียงใดเราก็ไม่หมดทุกข์ จิตใจของเราจะมีสุขได้มาวางขันธ์ห้าสิ้นแล้ว โดยที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้พิจารณาว่าทุกข์มาจากไหน ก็จะทราบกันได้ว่าทุกข์มาจากตัณหา และการจะดับตัณหาเราทำยังไง ถ้าไม่ดับตัณหาทุกข์มันไม่ดับต้องดับต้นไม่ใช่ดับปลาย ก็ต้องใช้มรรคแปดก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา เมื่อมีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่นมีพื้นเพปัญญาพิจารณาร่างกาย อัตภาพว่าอัตภาพร่างกายนี้จิตอนิจจังคือมันไม่เที่ยง ทุกขังแบกอยู่มันก็เป็นทุกข์ อนัตตาในที่สุดก็สลายตัวไปถ้าเรายังจะมีขันธ์ห้าเพียงไรเราก็มีทุกข์อย่างนั้น เราจะวางภาระคือขันธ์ห้าเสียโดยไม่ยินดีเยื่อใยในขันธ์ห้า มันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายยังไงก็ช่างมัน เมื่อทำจิตได้อย่างนี้นั่นใจมันก็เป็นสุข การเกิดมันก็ไม่มีสำหรับวันนี้ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาคำภาวนานี้ถ้าไม่เคยภาวนาอยู่ก่อน เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ถ้าชิงคำภาวนามาจากที่อื่นก็ให้ใช้คำภาวนาคำภาวนานั้น ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ยังใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา